นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระอินโดนะคะ วันนี้นะคะต้นพันธุ์เราสั่งมาจาก อ่าเจ้าของสายพันธุ์ประเทศอินโดนีเซียนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูต้นพันธุ์นะคะ มาดูต้นพันธุ์ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ วันนี้เรามารีวิวแกะนะคะ แกะกล่อง แกะกล่องนะคะให้ลูกค้าดู ว่าต้นพันธุ์นะคะที่เราสั่งมานะ อ่าที่เราสั่งมากับที่ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ ต้นพันธุ์มันจะมันจะเหมือนกันไหมนะคะ ใบอะไรจะเหมือนกันไหมนะคะ อันนี้นะคะเราสั่งมา อ่าระยะเวลาการสั่งนะคะ กว่าจะมาถึง กว่าจะมาถึงนะคะที่นี่นะคะ อ่าใบใบมันก็ มีหลุดร่วงนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ก็อาจจะมีใบหลุดร่วงบ้างนะคะ ระยะเวลาการส่งมาถึงที่นี่ เก้าวันนะคะ กว่าจะมาถึง ส่งมาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ อันนี้ข้ามมาเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นต้นพันธุ์นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ หมอนทองแคระหมอนทองแคระอินโดนะคะ ที่บ้านเราตอนนี้กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากนะคะ เรื่องสายพันธุ์นี้ว่ามีจริงหรือไม่นะคะ วันนี้เราก็มาเปรียบเทียบเปรียบเทียบสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเปรียบเทียบใบเปรียบเทียบลักษณะนะคะ ว่าต้นพันธุ์ที่ทางร้านของเราเนี่ยสั่งมานะคะ สั่งมาจากประเทศไทยนะคะ มันจะเหมือนกันไหมกับของอินโดนะคะ เดี๋ยวเอาใบมาให้ดูหน่อย เดี๋ยวต้นพันธุ์มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ให้ดูลักษณะใบนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถสังเกตดูดูใบได้เลยนะคะ ใบนี้นะคะ ต้นพันธุ์ต้นพันธุ์ชุดนี้มาจากประเทศอินโดนะคะเก้าวันนะคะ กว่าจะมาถึงที่นี่นะคะ มันก็จะมีแบบว่าใบร่วงใบร่วงอะไรแบบนี้บ้างนะคะ ตามธรรมดาของต้นไม้นะคะ อันนี้เราเพิ่งไปรับมาจากไปรษณีย์ตะกี้นะคะ แล้วก็ต้นพันธุ์นะคะ ลักษณะใบให้ลูกค้าดูนะคะ อันนี้เป็นใบทุเรียนหมอนทองอินโดแคระนะคะ จากสวนของคุณราชานะคะ จากบ้าจากประเทศไทยนะคะ ที่มาให้ผลผลิตในเมืองไทยบ้านเรานะคะ แล้วก็ต้นพันธุ์ถุงเล็กๆ อันนี้นะคะ ที่เราสั่งมาจากประเทศอินโดนะคะ นี่จากประเทศอินโดนะคะ จากประเทศอินโดนีเซียนะคะ ต้นพันธุ์ใบอะไรของเขาก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตดูนะคะใบ ดูใบนะคะ ลักษณะใบเหมือนกันนะคะ ใบเหมือนกัน อ่า ทีนี้เราก็จะได้ไม่ต้องมาสงสัยว่าทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ หมอนทองแคระอินโดนะคะ อ่า จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมกับของประเทศอินโดนีเซียของมาเลเซียแล้วก็ของ อ่า ประเทศ อ่า บรูไนนะคะ อ่ะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองอินโดแคระนะคะ เป็นทุเรียนพื้นบ้านนะคะ ของประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซียแล้วก็บรูไนนะคะ ของสามประเทศนี้นะคะ อ่า ลูกค้าน่า อ่า น่าจะ รู้นะคะ อ่า ต้นพันธุ์นะคะที่ เกี่ยวกับต้นพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ หมอนทองแคระอินโดนะคะ ว่าต้นกำเนิดมาจากที่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ จากสวน อ่า ลูกค้าดูนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบ เปรียบเทียบใบให้ดูนะคะ เนี่ย น้องแก้มมาเก็บใบนี้หน่อยลูกมา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เดี๋ยวน้องแก้มเก็บใบนะ เก็บใบ เก็บใบนี้นะ แล้วก็เอามา เอามาเปรียบเทียบกับใบนี้อ่ะ เก็บมา อ่า ดึงมาหนึ่งใบ อ่า แล้วก็มาเปรียบเทียบ อ่า เปรียบเทียบดูนะคะ อ่ะ กลับอันนี้ก็ได้ มันจะได้ชัดๆ นั้นเลย อ่า โอเค ดูนะคะ อ่า ลูกค้าดูนะคะ เห็นไหมคะ ใบคือเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนกันเลย อ่า ต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ อ่า ใบนี้มาจากต้นนู้นนะคะ ต้นพันธุ์ที่เราเก็บตะกี้ ที่มาจากสวนของคุณราชานะคะ แต่อันนี้นะคะ มาจากประเทศอินโดนีเซีย เอาเปรียบเทียบอีกรอบนึงค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ อ่า ลูกค้าที่เอาไปปลูกนะคะ สบายใจได้นะคะ เราได้ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระอินโดเหมือนกันแน่นอน เห็นไหมคะ ใบ ลักษณะใบก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ลักษณะใบนะคะ เส้นใบนะคะ ลูกค้าสังเกตดู ลูกค้าสังเกตดูนะคะ เนี่ย ลักษณะใบเห็นไหมคะ เหมือนกันเป๊ะเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยค่ะ
อ่า เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ อ่า ก็ อ่า ลูกค้าที่กำลังสงสัยอยู่นะคะว่า อ่า ที่ลูกค้าซื้อต้นพันธุ์ไปจากทางร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ อ่า ที่เอาไปปลูกอ่ะ มันจะใช่หมอนทองแคระอินโดต้นเตี้ยนะคะ อ่า เหมือน เหมือนกันกับของ อินโดนีเซียไหมนะคะ ลูกค้าดูได้เลยเหมือนกันเลยนะคะ เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ อ่า ทั้ง ทั้งเจ้าของร้านดาวหรือว่าจะเป็นลูกค้าก็สบายใจได้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์เดียวกันนะคะ ใบเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะคะ ไม่มีอันไหนผิดพลาดเลย แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ต้นพันธุ์ อ่า อันนี้ที่เราสั่งมามันจะเป็นต้นเล็กนะคะ เพราะว่าถ้าต้นใหญ่มันจะแอบเข้ามาไม่ได้นะคะ เราต้องแบบเอาต้นเล็กแบบนี้มานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของเรา เป็นของสวนคุณราชาต้นใหญ่ที่เราสั่งมานะคะ อ่า ต้นใหญ่เนี่ยนะคะ เขาปลูกในประเทศไทยบ้านเราเลยนะคะ ตัวนี้เขาได้รับผลผลิตแล้วนะคะ แต่ว่าต้นเล็กเนี่ยเป็นของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เนี่ยมาแบบใบอะไรมันก็จะมีหลุดร่วงบ้างอะไรบ้างนะคะ แบบนี้เลย ต้นพันธุ์มาเก้าวันนะคะ กว่าจะมาถึงบ้านเรานะคะ <coughs> กว่าจะมาถึงบ้านเรานะคะใช้ระยะเวลาในการมาเก้าวันการเดินทางนะคะ ให้ลูกค้าดูเนี่ยมันก็จะมีใบแห้งบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะแต่ก็เราก็แบบว่าไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจเพราะว่า อ่าใบแห้งมันก็จะเป็นปกตินะคะเป็นปกติของต้นไม้ใบร่วงอยู่ในกล่องนะคะต้นไม้มันเดินทางมานะคะแต่มันก็ต้องมีปกติตามธรรมชาติของต้นไม้ที่ผ่านการเดินทางมาส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ <coughs> ส่งมาทางไปรษณีย์ใบมันก็มีร่วงแบบนี้นะคะอ่าลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะรับต้นไม้นะคะเนี่ยอย่างของที่นี่นะคะของทางร้านที่เราสั่งมาเห็นไหมคะเนี่ยต้นนี้มีแค่สามใบเองนะคะเนี่ยหนึ่งต้นนะหนึ่งต้นนี้มีเหลือมาแค่สามใบเองนะคะสามใบอันนี้หรือว่าไม่เหลือสักใบหนึ่งเลยนะคะไม่เหลือสักใบหนึ่งเลยเราก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าต้นไม้มันอยู่ในกล่องแล้วก็มันเดินทางไกลมานะคะเดินทางไกลถึงเก้าวันทีเนี้ยใบอันนี้มันหลุดร่วงเป็นตามธรรมชาติของต้นไม้นะคะแต่มันก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาให้เรานะคะเนี่ยลูกค้าสังเกตดูนะคะเนี่ยกำลังแทงหางดาบออกมาเต็มเลยนะคะต้นไม้รากของเขาก็ยังเดินปกตินะคะรากยังเดินตามปกติเลยมีแค่สามใบนะคะก็คาดว่านะคะสามใบนี้ก็จะไม่อยู่กับเราตลอดไปนะคะประมาณวันพรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนเขาก็จะหลุดร่วงหมดทั้งต้นนะคะเหลือแค่กิ่งก้านของเขาแบบนี้นะคะอ่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเต็มต้นเลย
ว่าหรือแกไม่
อ่าแตกยอดใหม่เต็มต้นเลยลูกค้า
เกิดเอาตุ้ง ตุ้งนอออกจะได้รถน้ำ
อ่าไม่ต้องตกใจถ้าได้รับของแบบนี้นะคะเนี่ยมันก็จะแตกใหม่ขึ้นมาให้เราเหมือนเดิมเนี่ยมันกำลังแทงยอดออกมาแล้วนะคะเนี่ย
จะได้รถน้ำ
แตกใหม่ทีนี้มันก็จะแตกเยอะกว่าเดิมอีกนะคะอ่าที่ไหนก็เหมือนกันทุกที่นะคะลูกค้าเราสั่งต้นไม้มามันอาจจะมีใบร่วงบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะลูกค้าก็รดน้ำให้น้ำตามปกตินะคะเนี่ยทางร้านเราสั่งมาเก้าวันนะคะกว่าจะถึงที่นี่ประเทศไทยนะคะส่งมาเก้าวันรวดเร็วที่สุดแล้วนะคะอันนี้ อ่า เราเราเราสั่งมาแบบ แบบรวดเร็วเลยนะคะระยะเวลาการมาเก้าวันเนี่ยดูนะคะใบของเขาที่หลุดร่วงอะนะคะ
ใช่ไหนรังบนตุ้งตรง
หลุดร่วงมันก็เป็นตามธรรมชาติเดี๋ยวมันก็จะแตกยอดใหม่นะคะแต่ถ้ากิ่งแห้งใบแห้งแห้งเลยแบบเนี้ยมันจะไม่แตกแล้วนะคะแต่เราก็สามารถตัดแกนด้านในดูได้แต่ถ้าเขายังเขียวอยู่ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่มันก็สามารถที่จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะอ่าลูกค้าที่อ่า ลูกค้าที่สั่งต้นพันธุ์หมอนทอง อินโดแคระจากที่นี่ไปนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจแล้วนะคะเพราะต้นพันธุ์เนี่ยลักษณะใบอะไรก็คือเหมือนกันทั้งหมดเลยตอนนี้ที่เราสั่งมามันจะเป็นต้นเล็กกว่าแค่นั้นเองนะคะที่สั่งมาจากประเทศอินโดนะคะ ใบมันเล็กกว่าแค่นั้นไอ้ต้นมันเล็กกว่าเพราะว่ามันส่งมาไม่ได้ถ้าเป็นต้นใหญ่แบบนี้นะคะเพราะว่าผ่านด่านทางอินโดเขาจะไม่ผ่านมานะคะอ่ามันต้องมีเอดมีอะไรมาหลายอย่างนะคะกว่าจะมาได้นะคะเนี่ยเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยนะคะใบอะไรก็คือเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคะ ใบอะไรก็คือแบบว่าเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะคะ อ่าลูกค้าไปปลูกก็รอผลผลิตนะคะ ทางร้านของเราก็ปลูกไป หลายร้อยต้นนะคะ ตอนนี้ ที่ลงปลูกไปนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องมากังวลใจนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ ลักษณะใบ ลักษณะใบของเขาก็เหมือนกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ลักษณะใบเนี่ย ใบทุเรียนมันเหมือนกันทุกอย่างก็จริง แต่ว่าลักษณะลายเส้นอะไรนะคะ ทรงใบนะคะ ปลายใบอะไรมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เส้นด้านในมันจะมันจะขึ้นเยอะขึ้นน้อย มันจะเส้นมันจะลักษณะมันจะแตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์ แต่อันนี้ก็คือเราเปรียบเทียบแล้วทุกอย่างก็คือเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ ทีนี้ก็ปลูกได้ตามปกติเลยนะคะอ่าที่นี่เราก็ปลูกตามปกติเหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไหม ต้นพันธุ์มันเหมือนกับที่อินโดไหมนะคะ ต้นพันธุ์ที่มาปลูกในบ้านเราอ่าก็ต้องทดทดลองสั่งมานะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้รู้นะคะว่าต้นไม้ที่มาจากอินโดนีเซียกับบ้านเราเนี่ยมันจะมันจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมนะคะ สายพันธุ์เดียวทุกอย่างนะคะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ หมอนทองอินโดแคระนะคะอ่าต้นพันธุ์นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองอินโดแคระหรือว่าแคระอินโด หรือว่าทุเรียนอินโดแคระอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะยังสับสนนะคะ เพราะการเรียกจะไม่เหมือนกัน ทุเรียนหมอนทองแคระอินโด หรือว่าอินโดแคระหรือว่าหมอนทองแคระต้นเตี้ยพวกเนี้ยมันคือสายพันธุ์เดียวกันทั้งหมดนะคะอ่าบางบางท่านลูกค้าที่เข้ามาสั่งซื้อต้นพันธุ์สายพันธุ์นี้นะคะ มาสั่งบอกว่าเอาหมอนทองแคระต้นเตี้ยสามต้นสี่ต้น เอาอินโดแคระสี่ต้นแบบเนี้ยมันคือสายพันธุ์เดียวกันนะคะ ไม่ต้องมาสั่งสองอย่างสามอย่างแบบนี้ให้มันเสียเงินนะคะ เพราะสายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ หมอนทองอินหมอนทองแคระอินโดต้นเตี้ยนะคะ เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะอ่าก็สรุปว่าต้นพันธุ์ที่ประเทศไทยที่เราได้รับมา แล้วก็ที่ลูกค้าสั่งเอาสั่งซื้อไปหรือว่ามารับหน้าร้านเนี่ย มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ ตอนนี้ทางร้านของเราก็ไม่ต้องมากังวลใจตรงนี้แล้วนะคะ มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับที่เราสั่งมานะคะเนี่ยที่เราสั่งมาเพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม นะคะ สิงหาคมนะคะ คลิปนี้เราก็ลงเอาไว้นะคะ เผื่อปีหน้าเราจะได้มาเปิดดูย้อนหลังว่าเราปลูกทุเรียนไปอ่ะวันที่เท่าไหร่นะคะ จะได้ดูระยะเวลาการปลูกได้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่สั่งซื้อไปก็สามารถย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้ว่าลูกค้าปลูกไปใช้ระยะเวลาในการปลูกกี่เดือนกี่ปีแล้วนะคะ ก็จะได้รู้กันว่าระยะเวลาการปลูกอะเท่าไหร่นะคะ แต่ที่นู่นเขาปลูกแค่หนึ่งปีหนึ่งปีกว่าออกลูกนะคะ ที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซียนะคะ แล้วก็ประเทศ บรูไนนะคะ เป็นสายพันธุ์ของที่นู่นเลยนะคะอ่าตอนนี้นะคะลูกค้าที่ต้องการสั่งต้นพันธุ์ก็มาสั่งได้ตามปกตินะคะ ต้นพันธุ์ของเราตอนนี้ ยังมีเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะคะ จริงๆแล้วมันก็มาพร้อมกันแต่ว่าเราโพสต์ขายไปแค่นั้นเพราะเราไม่มั่นใจว่ามันจะใช่ของของที่มาจากอินโดนีเซียมันเหมือนกันจริงไหมนะคะ เราก็เลยหยุดการขายไปก่อนนะคะ ไม่ได้ลงโพสต์ขายนะคะ กลัวว่าต้นพันธุ์มันจะคนละสายพันธุ์กัน แต่ <coughs> ตอนนี้นะคะ เราก็ได้สั่งต้นไม้มาแล้วก็มาดูกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ ลักษณะใบลำต้นอะไรก็คือเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ เราต้องดูร่องใบของเขาเส้นใบของเขานะคะ ถ้าใช่นะคะอืมมันก็จะเหมือนกันแต่ถ้าไม่ใช่มันก็จะใบจะไม่เหมือน แต่ละสายพันธุ์มันเป็นใบทุเรียนทั้งหมดนั่นแหละนะคะ แต่การดูลายเส้นของใบมันจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละสายพันธุ์นะคะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหมคะมันสองต้นนะคะ อันนี้อันนี้ต้นต้นที่นี่ที่เราสั่งมานะคะ แล้วก็ต้นนี้มาจากอินโดนะคะ เนี่ยมันจะมันจะเหมือนกันเลยใบนะคะ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ตามปกตินะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระอินโดนะคะต้นละสองร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งกล่อง หนึ่งถึงสี่ ต้นสองร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งแบบเหมากล่องก็หนึ่งกล่อง ใส่ได้หนึ่งร้อยต้นนะคะ ของเราจะเป็นไซส์ถุงเบอร์สิบตัวนี้นะคะ แต่ที่มาจากประเทศอินโดก็จะเป็นถุงเบอร์เบอร์เจ็ดอ่าเป็นถุงแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้นไม้มันมันสั่งมาไกลนะคะ แล้วก็การเดินทางมันก็ไกลด้วย แล้วก็จัดส่งแบบนี้เราไม่สามารถผ่านด่านมาได้ด้วยนะคะ เราก็เลยต้องได้แบบนี้มานะคะ ลูกค้าที่สนใจปลูกก็ทดลองปลูกได้เลยนะคะ เราก็มั่นใจได้เลยว่าต้นพันธุ์เนี่ยอายุแค่หนึ่งปีถึงหนึ่งปีกว่า เขาสามารถออกลูกให้เราได้แน่นอนนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องมานั่งกังวลใจแล้วนะคะ ลูกค้าที่ต้องการปลูกเยอะๆ ทางร้านของเราก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องการที่จะปลูกเยอะๆนะคะ ต้นพันธุ์ เพราะว่าผลผลิตก็อร่อยนะคะ แล้วก็อ่าออกลูกให้ผลผลิตไวนะคะ ลด ลดต้นทุนในการดูแลด้วยนะคะ วันนี้ลูกค้าที่สนใจก็ย้อนกลับมาดูคลิปนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ ดูรายละเอียด ดูลักษณะใบอะไรได้นะคะ เนี่ยเราก็เปรียบเทียบให้ดูเนี่ยดูนะคะ เหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นสองต้นนะคะ อ่าสองต้นนะคะ เห็นไหมคะอ่าต้นนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ที่ทางร้านของเราได้สั่งมานะคะ ได้สั่งมาอ่าสั่งมาจำหน่ายที่จะส่งให้ลูกค้าอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสองสองสองต้นนะคะ เห็นไหมคะสองต้นเลย ของของบ้านเราแล้วก็ของอินโดนะคะ อ่าลูกค้าดูนะอินโดจริงๆอ่ะเขาจะเขาจะส่งต้นพันธุ์ข้ามประเทศมาไม่ได้นะคะมันต้องแอบส่งเข้ามานะคะ อ่าสั่งสั่งข้ามไม่ได้อย่างที่ผลผลิตนะคะอ่ ทุเรียนนะคะทุเรียนทุเรียนส่งผลผลิตออกมา ออกไปได้ทั่วทุกประเทศนะคะประเทศอินโดส่งผลผลิตไปได้ทั่วทุกประเทศส่งผลนะคะแต่ส่งต้นพันธุ์ไปขยายพันธุ์ที่อื่นส่งไม่ได้มันมีลิขสิทธิ์ของของประเทศนั้นๆนะคะของประเทศไทยก็เหมือนกันนะคะเราสามารถส่งผลผลิตไปจำหน่ายได้ทั่วโลกนะคะแต่ไม่สามารถส่งต้นพันธุ์ออกไปได้แต่การจะส่งมันก็มีการจะส่งที่ส่งไปมันมันไม่ได้ส่งแบบปกติไปนะคะต้นพันธุ์มันก็เลยแบบว่ามีการขยายพันธุ์ทั่วไปนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะส่งกันได้ทั่วโลกนะคะแต่ถ้าตามกฎหมายจริงๆเราจะไม่สามารถส่งส่งเข้ามาในประเทศไทยได้ประเทศไทยก็ไม่สามารถส่งออกได้นะคะแต่ผลผลิตเราสามารถส่งขายได้ทั่วโลกประเทศอื่นก็เหมือนกันนะคะส่งผลผลิตขายได้ทั่วโลกต้นพันธุ์มันไม่สามารถส่งส่งขายได้เดี๋ยวมี เอฟ ซี มีอะไรบางคนที่เข้ามาดูแล้วจะคลางแคลงใจอยู่ตรงนี้ก็แจ้งให้ทราบกันนะคะว่า ต้นพันธุ์นะคะมันไม่สามารถที่จะส่งข้ามประเทศได้แต่มันมาช่องทางธรรมชาตินะคะที่มีการจัดส่งมาไม่ใช่มาเฉพาะต้นพันธุ์อันนี้นะคะมันต้องมากับสายอันอื่นด้วยที่เราสั่งไปที่สามารถส่งมาได้นะคะมันก็จะมีมาหลายกล่องนะคะแต่กล่องนี้จะเป็นกล่องทุเรียนแล้วก็กล่องอื่นเป็นอื่นเป็นผ้าเป็นอะไรเราก็มีเยอะแยะนะคะที่สั่งมาร่วมกันเพื่อที่จะปิดบังต้นพันธุ์ตัวนี้ให้มันดูเป็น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 ของชนิดอื่นที่ส่งออกมาได้ที่ไม่ใช่ต้นพันธุ์นะคะโอเคค่ะลูกค้าที่ที่ต้องการทราบรายละเอียดก็สามารถโทรมาหาดาวได้นะคะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ